ย่อปึ๊บไปแบบนี้
ผลัก อ่ากระบอกกระเด้าต้องกระเด้าเดี๋ยวกระเด้าแรงๆดิ
อย่างนี้ <laughs> อย่าเลยแค่นี้ก็เต็มจอแล้วป่ะ
ฮึบ ฮึบ
<laughs> นี่เข้ามาสิอย่าตกกล้อง
อ๋อก็ฉันให้เธอนำไงเออฉันให้เธออยู่ตรงกลางดิ
เออ อ๋อโอเค โอเค อ่ะท่าที่สี่จะเป็นแบบนี้นะทุกคนไปเสร็จนะคะก็คือเราก็ เออเอาแขนแนบลำตัวไว้ก่อน
เวลายิงข้างหลังต้องยิงให้แขนตึงนะ
ใช่แล้วก็เวลาเราเราย่อไปแล้วก็เวลาขึ้นเนี่ยจังหวะขึ้นอ่ะ
เออแขน
คือ kick back ด้วย
แขน ใช่แขนตึงเดี๋ยวเก๋ทำแขนตึงให้เขาดูดิแขนตึงยังไง
แขนตึงอย่างนี้
ขึ้นไปให้ตึงอ่า
อ่ะทำด้านข้างปึ๊บนี่
ขาก็ตึง
ขาก็ตึงก้นเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันแบบโอ้โหตึงเลยอ่ะแล้วค่อย
เออเตะขาตึง
แตะ สลับขาไปปึ๊บอย่างนี้
เออแขนก็ตึง
ปึ๊บ
เออแขนก็ตึงขาก็ตึง
เออ
ตึงบนตึงล่าง
ตึงทุกอย่างยกเว้นหู
หูเอ้ย
อ่ะต่อไปท่าที่ห้า ท่าที่ห้าอ้าว
ท่าที่ห้านะคะไม่มีอะไรมากนะคะแบบ
มา
squat แบบ narrow นะคะก็คือด้านข้างให้ดูเนาะเราก็แค่ลงอย่างนี้นะคะไม่ต้องลึกไม่ต้องลึกเดี๋ยวตายกันนะคะทิ้งสะโพกไปด้านหลังพร้อมขึ้นมาปุ๊บขมิบก้น
อ่ะ อืม
จะกระเด้านิดนึงนะไม่สุภาพนิดนึงทิ้งก้นไปด้านหลังปุ๊บฮึบปุ๊บไม่ต้องลงลึกเดี๋ยวตายนะคะเอาง่ายๆใช่มัน
อืม มันก็คือเหมือนท่าสควอตปกติไหม
squat ปกติแต่เน้นขมิบตูดดูตูด
อ๋อ โอ้โห
นะคะฮึบขมิบอึ๊บ
เต็มเต็มครับ
ขมิบ
เต็มเต็มครับ
ขมิบขมิบเพื่อให้ตูดนะคะ pop up นะคะเน้นขมิบตูด
มันเหมือนเป็นการเหมือนบีบอะ squeeze อะ squeeze นะ
เออ squeeze ตูด
แบบบีบให้มันแบบ
นะคะ
ตูดได้ใช้งานนะ
อย่าย่ออย่าล่อบอกแล้ว squat ห้ามลงตัวตรงๆนั้นทิ้งสะโพกไป
อ่า
อ่าไป
อ่ะต่อไปนะคะท่าที่หกเป็นท่า skater นะคะท่านี้ก็ง่ายๆนะแบบนี้นะคะย่อลงไปแล้วก็
อ่า
โดดเล็กๆเบาๆ
เดี๋ยวน้องเก๋ทำด้านข้างดูนะคะว่าเขาตั้งฉากเป็นยังไง
อ่ะ อย่างนี้
เขาหน้าตั้งฉากเห็นไหมเออ
อย่างนี้ ไปอย่างนี้
อ่าเขาหน้าตั้งฉากไปอย่างนี้เอ
แบบนี้
อ
นี้
อ่าเบาๆ
เบาๆพอ อ่าไม่ต้องโดดแรงเพราะว่ารู้แล้วใช่ไหมว่าเราอายุกันเกือบร้อยแล้วรวมกัน
ใช่ ใช่ ที่สำคัญบ้านนี้มีคนเคยกระโดดแล้วลื่นแล้ว
อ่า
อ่ะโดนทราย
เพราะเจ้าบ้านนั่นแหละ
เจ้าบ้านก็ลื่นแล้ว
เจ้าบ้านลื่นไปเกือบชนทีวีร่วง
ทีวีเกือบแตกอะ
ฉากนั้นฉากนั้นต้องมา replay
พื้นขัดมันเกิน
โอ้ยพี่ตาเมื่อยนิ้วไหมเนี่ยพี่ตากดดูเดหัวใจรัวรัว
โอ้ รัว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 
บอกแล้วเขามีเครื่องปั๊ม
อ่ะ ใช่แล้ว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 เพจซินดี้อะคะปั๊มกันรัวยัง
ปั๊มปั๊มอยู่
คุณวันวิภาคุณอรวรรณเห็นไหมมากันแล้ว
พี่ตาขอบคุณนะคะพี่ตาน่ารักสุดๆเลย
อ่ะมามาไม่ดูทันตลกเนาะโอ้เราเล่นตลกตอนต้นอะชิงชิงฉับฉับกันนะมาไม่ทัน
เออ อะไร จริง ขำอยู่คนเดียวอะ
ขำอยู่คนเดียว
อ้าวมาท่าวันนี้เราทำนะอย่างที่บอกคือหกท่าท่าละยี่สิบทีนะคะ
ใช่
เตรียมตัวพร้อมไหม
อ่ะ พร้อมนะคะตอนนี้ใครไม่ว่าง
อ่า
save แชร์ไว้
ค่ะ
นะคะแล้วก็ YouTube นะคะก็จะได้ลงอีกหนึ่งสัปดาห์แต่ใครยังไม่ได้อยู่ใน
อ่า
YouTube ให้พิมพ์หอมอยใหม่เมฆใหม่มา
ตกใจเลยหอหีบขึ้นนี่ตกใจเลย
ไม่
โนางเป็นโกโก้ด้วย
มาจิบชา ชา
นางมันชอบโกโก้ด้วยเดี๋ยวนางพูดผิดแป้งยกที่หนึ่งเริ่มใครที่แบบไม่มีชานะอยากจะกินชาแบบเก๋กับพี่ซินนะพิมพ์คำว่าชามาด้วยนะคะชาช่วยเพิ่มเพิ่มการเผาผลาญนะช่วย burn ด้วย
ใช่
อืม
มาเลย
อย่าลีลาเยอะเดี๋ยวโดนด่าอ่ะมา
ใช่เมื่อไหร่จะออก
เมื่อไหร่จะออกแล้วทีเร็วๆ
เออ ไปท่าแรก
มาท่าแรกยืนเยื้องๆกันหน่อยเนาะ
เยื้องๆกันหน่อย
เออโอเค
อ่า โอเคนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวเราอ้าแล้วสควอตนะตอนนี้ขาชิดก่อนไปฮึบ
หนึ่ง
หนึ่งฮึบ
สอง
สองฮึบสาม
สาม
ฮึบสี่
เป็นไง
ห้า หก
ได้อ้าขาแล้วสบายใจแล้ว
เจ็ด แปดอับชื้นเหรอต้องสบายใจเก้า สิบทำไมต้องอยากอ้าขาไม่เข้าใจ
พูด พูดสกินออก
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ทำไมอ้าขาแล้วสบายใจสิบห้าฉันไม่เข้าใจสิบหก
ไม่หมายถึงว่ามันจะได้ก้นอะไรอย่างงี้
สิบเจ็ด สิบแปด
แม่
สิบเก้า ยี่สิบ
โอเค ท่าที่หนึ่งกับสองนี่จะ อ้าขากันทุกท่าเลยโอเคแล้วสบายใจอ่ะต่อไปนะคะท่าที่สองนะคะง่ายๆนะอย่าลืม
ข้างไหนก่อนดี
ข้างนี้ก่อนอ่ะเตรียมตัวกางแขนกางขา
อ่ะข้างนี้ก่อน ไป
ไปฮึบหนึ่ง
หนึ่งเตะด้านขาขาด้านในตึงนะ สาม
สบายใจแล้วอันนี้ได้ต้นขาด้านใน
สี่ ห้า หก
ฮึบ
เจ็ด แปดเป็นเมนนี่คงทำท่านี้ไม่ไหวเก้า
แปด
สิบ
ทำไมอ่ะ
สิบเอ็ดเดี๋ยวไหลเยอะสิบสอง
ถ้า ถ้าออกกำลังกายแล้วว่า
สิบสาม สิบสี่
ท่านี้ก็ได้อยู่นะ
สิบห้า สิบหกต้นขาด้านในตึงด้วยสิบเจ็ดสิบแปด
สิบแปด สิบเก้า
สิบเก้า
คุณ
ยี่สิบ
คุณอรวรรณขำตลอดเลยอ่ะ
ฮะ
ขำตลอดเลยสองคนนี้มันเล่นเลนวะเนี่ย
ใช่ก็บอกแล้วนะคะชิงฉับคาเฟ่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ชิงฉับพาฟิตแล้วเดี๋ยวนี้นะคะต่อไปมือแนบหู
อุ้ยท่านี้ต้องใช้สมาธิเลยอ่ะ
ทำไมแขนขาสลับกันใช่ไหม
เออมันมันสองสองอย่างอ่ะ
อ่ะ เวลาเวลาตัวลงมือลงโอเคไหม
อ่า
เวลาตัวลงมือลงไปแนบลำหู
แนบลำหู
เอ้ยลำหู
แค่พูดก็ผิดแล้ว
แนบหู
แนบหูเออ
เออลำหูคืออะไร
ลำหูเอาลำตัวกับหูมารวมกัน
อ้าว แขนต้องแนบหูนะอย่าอย่าอย่าโยนะแนบนะอ๋อแนบไว้ย่อ
ค่ะ แนบไว้เลย ล็อกไว้
ฮึบหนึ่ง ฮึบสองทิ้งสะโพกไปด้านหลัง
เข่า เข่าก็อย่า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 เลยปลายเท้า
สาม สี่ ทิ้งสะโพกไปด้านหลังห้าทิ้งก้นไปด้านหลังหก เจ็ดแนบหูไว้แปด เก้า สิบ
ไปเรื่อยๆลำหู
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่จะหนักจะลำตัวก็ไม่ลำตัวจะหู
คุณ คุณอรวรรณขำอ่ะ
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบ
คุณอรวรรณขำโค้ชตัวเองใช่ไหม เออ ว่ามันตลกขนาดไหนอ่ะลำหูมาต่อไปนะคะเป็นท่า kick back นะคะอย่าลืมนะ bicep kick back นะคะ
แขนตึงขาตึง
อ่ะ
ยิงแขนตึงยิงขาตึง ไปข้างขวาก่อนใช่ไหม
ขา ใช่ขาไม่ต้องชิดมาก
ใช่
อ่ะไป
ไปหนึ่ง
ไม่ใช่ดิอ้าวลงเราไม่ต้องย่อเหรอ
ฮะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่หนึ่ง
โอเค
สอง
อ่ะไป เอาไปยัง
อ้าวไปยังเอาใหม่
อ่ะเอาไงเอาไงจะย่อไม่ย่อ
หนึ่ง สอง
สอง สามไปแล้ว
สาม สี่
ตึงจริงๆ
ห้า หก
ฮึบ
เจ็ด แปด เก้า
อันเนี้ยจะลดเรื่องของแขนด้วยนะคะ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
แล้วก็ได้เรื่องของขาด้วยเนาะต้นขา
สิบสาม สิบสี่ สิบห้ายิงแขนขึ้นไปให้ตึงนะคะสิบหกงัดขึ้นไป
ฮู้
สิบแปด สิบเก้า
ยี่สิบโอเค
ยี่สิบ ต่อไป
โค้ชสายฮา
ต่อไปนะคะ ท่าที่เท่าไหร่อ่ะ
squat squat ท่า squat
ท่าสควอตแนบลำตัว
อ่ะ
โอเค เตรียมตัวอย่าลืมขมิบตูด แน่นๆนะคะมันจะออกเหมือนกระเด้านิดนึงอันนั้นแหละเราสควีซก้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เตรียมตัวสควีซก้นกัน ฮึบ หนึ่ง สอง
ยี่สิบทีไป
สาม สควีซก้นสี่ ห้า หก เจ็ด
โค้ชคะทำไมวันนี้โค้ชหน้าเหมือนตูดเลยคะ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ถ้าว่าอาจจะตกใจ
สิบสาม
เฮ้ยทำไมวันนี้โค้ชซินดี้หน้าเหมือนตูดเลย
ขมิบสิบสี่ สิบห้า
สิบหก
สิบหก สิบเจ็ดขมิบ
สิบแปด
สิบแปดขมิบสิบเก้าขมิบยี่สิบขมิบ
สิบเก้า ยี่สิบ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
อ่ะ
ทำกันทันป่ะไม่รู้
ท่าที่หกนะคะเตรียมตัว skater นะคะทุกคน
ไปข้างไหนก่อนข้างนี้
อ่ะข้างนี้ก่อนเนาะ
อ่า
โอเคอย่างนี้ยังไง อย่างนี้ อย่างนี้ถูกป่ะ
ใช่
อ่ะโอเคเอา
อ่ะ
set up ดิ พี่ยังไงพี่พี่จะให้เก๋ยังไง
ต้องสลับกันเพราะว่าเดี๋ยวเก๋ มัน
อ๋องั้นงั้นเก็บไปข้างนี้พี่ไปข้างนู้น
อ่ะเงี้ยอ่ะจะได้แบบ
อ่ะ ไม่เตะกันนะ
ไม่เตะดิฉันอยู่ข้างหลัง
โอเคเตรียมตัวนะคะยี่สิบทีไป
ไป หนึ่ง อ้าวแล้วไปกูเป็นไง
อ้าวไม่ถูกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงอ่ะก็เก๋อย่างนี้ไง
อ่ะ อ่ะแล้วก็เจเกเจตั้งท่าอย่างงี้ไป
อ่ะ
หนึ่ง
เอ
สอง
อ
สาม
สาม
สี
สี่
่
ไปเรื่อยๆ
ห้า หก
อันนี้เราไม่ได้โดดแรงนะเราโดดโดดเบาๆ
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
ไปเรื่อย
สิบสี่ สิบห้า
ๆสิบหก
สิบหก สิบเจ็ด
สิบ
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ยี่สิบโอเค จบเซตแรกแล้
เจอรี่เข้าจบเซตแรกแล้วเจอรี่
ว แชร์เรียบร้อยพร้อมทำตาม เยี่ยมมาก
นับเหนื่อย
ไป
คอแห้ง
คอแห้งจริงขำจนคอแห้ง
เป็นไงเหนื่อยกันไหม
อืม
ถ้าใครเขาใครเขาก็บอกว่า อยากลดหุ่นต้องขยันออกกำลังกายจริงไม่จริง
ไม่จริง
ไม่จริงเราพูดกันแล้วในในกิจกรรมแข่งขันนะคะก็คือ ต่อถ้าคุณนะคะออกกำลังกายหวังสมรรถภาพร่างกายดีกว่าเพราะมันช่วยลดหุ่นได้
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะคุณจะต้องคุมกินให้อยู่ นะคะ
ใช่
ลดลดแคลแต่ไม่ตัดอาหารทิ้ง
อ่า
กินครบสามมื้อ
ค่ะ
โยโย่โยโย่เกิดจากตัดอาหารเช้าตัดอาหารเย็นออกทำอันนั้นไม่ได้
คือกินน้อยกินไม่ครบแต่กินน้อยลงอันนั้นเขาเรียกโยโย่
ใช่โยโย่ก็คือ
อ่า
ตัดตัดปริมาณอาหารออก
ใช่
มันจะทำให้ร่างกายขาดสารสารอาหารกล้ามเนื้อลดไม่ทำจริงๆคุมกินนะคะในคนที่แบบน้ำตุน้ำหนักตัวร้อยกว่าโลออกกำลังกายไม่ได้อยู่แล้วออกแล้วข้อเท้าไปเขาก็ลดกันมาเหลือครึ่งตัวได้เอาลุกน้องนุ่นขึ้นดิเจเล่
ค่ะ อ่า
อ่ะดูนะคะร้อยกว่าโลลดหุ่นแบบคุมกิน
อืม
นะคะไม่ได้ออกกำลังกายเพราะว่าเขาเข้าโปรแกรมโค้ชไม่ให้เขาออกเอง
อ่า
คือถ้าออกกำลังกายแม้แต่เดินนะคะเขาจะเป็นรองช้ำ
อ๋อเหรอ
รองช้ำใช่น้ำหนักตัวขนาดนี้นะคะรองช้ำขึ้นแน่แค่เดิน
ไม่ใช่เพลงใช่ไหมลองช้ำอะเพลงนะ
เยอะๆไม่ใช่ รองช้ำคือส้นเท้าอะค่ะ
<laughs> อ่า
ส้นเท้าคือเจ็บเลยอะเออเกิดจากคนน้ำหนักตัวมากๆนะคะยืนขายห่อหมก
อ่า อืม
แม่ค้าขายห่อหมกยืนยืนทื่อทั้งวันหมายถึงว่าเขายืนปักหมุดยืนนิ่งๆทั้งวันเป็นรองช้ำกันหมดอันนี้คือไม่ได้ออกกำลังกายนะเหลือตัวใส่
ค่ะ ยืนนิ่งๆอ่า อ่า
เสื้อผ้าใช้แค่เนี้ยหายไปครึ่งตัว
เออ น่าจะเหลือไซส์
นะคะ
M แล้วมั้งเนี่ย
ใช่
จาก สาม เอ็กซ์ แอล เหลือ M
อืม อันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายนั่นก็คือให้คุณดูนะคะ
ค่ะ
คุมกินให้อยู่
อ่ะโอเค
นะคะ ถ้าสมมติว่ากินอาหารแล้วออกกำลังกายตามเราหนึ่งเดือนหนึ่งถึงสามเดือน
ค่ะ
เราไม่ลด
ค่ะ
แปลว่าคุณหาอาหารที่แคลอรี่ต่ำไม่ได้
อ่า
ใช่แคลอรี่ต่ำไม่ได้ควรจะต้องกิน shake อ่ะ
ค่ะ
อ่ะให้ดูคนที่กิน shake ลดหุ่นเจเล่นะคะ คนที่กิน shake ลดหุ่น
นี่นะคะ
อย่างสั้นค่ะขึ้นขึ้นอย่างเร็วแล้วก็ไปแล้ว
แบบนี้นะคะอันนี้คือโภชนาการที่ดีที่เรากินมาตลอด เจ็ดถึงแปดปีที่ผ่านมานะคะที่เราเลือกเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นสารอาหารระดับเซลล์นะคะโปรตีนสูงไม่มีไขมันแล้วก็แคลอรี่ต่ำมากๆค่ะหนึ่งแก้วให้ให้แคลอรี่แค่ประมาณเก้าสิบแคลเองนะคะ
ใช่ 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 ใช่หนึ่งแก้วนะคะเดี๋ยวได้โปรตีนต้องสิบกรัมสูงมากแล้วก็ได้
ใช่ ใช่
วิตามินครบเลยนะคะแล้วก็แร่ธาตุธาตุครบเหมือนกินผักห้าสีได้วิตามินซี
ค่ะ อ่า
อี เอ ได้ผิวหน้าด้วยฉะนั้นป้องกันการลดหุ่นแล้วหน้าแก่หน้าโทรมผมร่วง
ค่ะ อ่า
เล็บเป็นดอกเป็นต้นจบ
อ่าแบบนี้นะคะ
อ่าขึ้นรูปเลยจบนะคะแล้วก็ถ้าไม่มีงบอันนี้ขั้นต่ำงบต้องเท่าไหร่
สองพันที่ตึ๊ดอ่า
สองสอง พันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บอกได้เลย
อืมเป๊ะเชียว
สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เข้าโปรแกรมได้เลย
<laughs> ไม่ต้องบอกเป๊ะขนาดนั้นก็ได้มั้ง
แต่ใครดูโปรได้ใครดูอันนี้ต้องแคปมา
อ่ะ
เฉพาะไลฟ์นี้นะคะสองหนึ่งสองเก้าเหลือเท่าไหร่น้องเก๋
แคปหน้าสวยๆมา
แล้วแต่เก๋ให้โปรเลย
อ่ะก็
สองหนึ่งสองเก้าเหลือเท่าไหร่
หนึ่งเก้าเก้าเก้าอ่าโอเค
อ่ะน้องเก๋ให้หนึ่งเก้าเก้าเก้า
ตายดิฉันเหมือนมีอำนาจตัดสินใจ
ใช่หนึ่งเก้าเก้าส่งฟรีแล้วก็ได้อุปกรณ์ฟรีด้วย
ค่ะ อ่า ถูกต้อง
เฉพาะไลฟ์นี้
ต้องแคปมานะคะแล้วก็บอกว่าสนใจตัวนี้นะ
อ่ะหรือขีดหรือพิมพ์ว่าหนึ่งเก้าเก้าเก้ามา
อ่าก็คืออันนี้เป็นเป็นโปรพิเศษสำหรับไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะอ่า
อ่ะ ใช่ไม่มีงบอ่ะพันกว่าบาทก็ไม่มีเข้าโปรแกรมไลเก๋
ค่ะ เข้าโปรแกรมคอร์สตาชั่งอัจฉริยะนะคะ
จะเรียกขึ้นตาช่าง
ตาชั่งอัจฉริยะเนี่ยบอกเลยว่ามันดียังไงนะคะตาชั่งตัวนี้มันจะช่วยวัดเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไขมันนะคะเปอร์เซ็นต์มวลกล้ามเนื้อในร่างกายค่าโปรตีนค่าน้ำค่ากระดูกนะคะแล้วก็วัดอายุเซลล์ของเราได้ด้วยนะถ้าเกิดสมมุติเรายังใช้ตาชั่งที่บอกแค่ตัวเลขนะคะมันไม่โอเคเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่หายไปอ่ะมันเป็นน้ำเป็นไขมันหรือว่าเป็นกล้ามเนื้อนะคะ
ใช่ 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 อ่ะจะเรียวลง
เพราะฉะนั้นเราควรจะมีตาชั่งอัจฉริยะเนาะคอร์สนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ตาชั่งอัจฉริยะหนึ่งตัวตารางอาหารตารางออกกำลังกายแล้วก็การดูแลฟรีจากโค้ชด้วยค่ะ
ใช่แก้แก้ปัญหางานงานงอกนะคะเพราะว่าทำกล้ามเนื้อลดเป็นงานแก้งานแก้คืองานช้างนะคะคอร์สคอร์สแก้งานนะคะคือคอร์สกู้กล้ามเนื้อแพงกว่าคอร์ส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
lean ไขมันสามเท่า
อ่า
นะคะฉะนั้นคือลดเองไม่ว่าเอาตาชั่งไปดูห้ามกล้ามเนื้อลดนะคะเวลาลดอ่ะ
อ่า
อ่าตามนี้เลยแล้วก็กางเกงน้องเก๋เอาให้ดูกางเกงน้องเก๋ตัวนี้เรียกว่ากางเกงกันก้นห้อย
นี่นี่จะออกเซตเดียวเหรอหรือ
ใช่
ฮะ
ไม่เดี๋ยวไอ้ลี่มันจะไปอ่านจะไปอ่านนั่นละ
อ๋อ อ๋อนี่นะคะกางเกงของเก๋นะคะเรียกว่ากางเกงตูดปังนะคะกางเกงตูดปังตัวนี้คือแบบบอกเลยว่ามันเก็บพุงดีมากจริงๆอ่ะมันสามารถเอวสูงได้อย่างนี้เลยนะ
ขึ้นเลยลี่ อืม ใช่
แต่ว่าคือเก๋อะรู้สึกว่าพอเก๋ใส่อย่างนี้แล้วมันรู้สึกดูตันไงเก๋ก็เลยต้องเอาลงนะคะแต่จริงๆถ้าเกิดใครพุงใหญ่ๆอ่ะสามารถใส่แบบนี้ได้เลยแล้วก็ดูก้นคือ
ไม่มีตะเข็บทั้งตัว
ปังมากนะคะ
คนปังมากก็คือ
ใส่นี่คือไม่ใช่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 ฟองน้ำนะ
ล็อก ดูสิไม่มีตรงไหนห้อยเลยเออเพราะมันเก็บหมดเลย
อ่า ใช่เพราะว่ามันเป็นกางเกงตูดปังนะคะ
นะคะ เกงตูดปังก็คือ
อันเนี้ย
งัดตูดขึ้นมา
ใช่อันเนี้ยคือถ้าสนใจนะคะราคาตัวละสามร้อยแปดสิบนะคะสองตัวส่งให้ฟรีเนาะถ้าใครซื้อห้าตัวนะให้ราคาพิเศษนะคะเหลือตัวละสามร้อยห้าสิบบาท
ไม่เล่นไง
มีให้เลือกทั้งหมดห้าสีเลยนะคะอ่ามี
บอกไม่เล่นเกม ขึ้นมาเลยแล้ววางเลยนะวาง
มีสีอะไรบ้างอ่ะ
วางเลยนะ
สีอะไรบ้างสีม่วง
ขึ้นตามรูปจะเรียกเอาออกเลยสีเขียวสีม่วงสีเทา
อ่าสีเขียวม่วงเทาดำแล้วก็เทาอ่อน
เขียวม่วงเทาดำ ไปจะเรียกลงยาวใช่ไหมอืม
นะคะ
ไปเซตสองกันดีกว่า
โอเคอุณหภูมิไม่ไหวแล้ว
นะคะ
อ่ะมา
เตรียมตัว
ต่อไปนะคะเป็นเซตสองนะคะเรื่องของเรื่อง
เอาเก๋นำท่าแรกเก๋นำท่าแรก
อ่ะท่าแรกนะคะก็คือเป็นท่าสควอตนั่นเองนะคะเตรียมตัวนะที่เมื่อกี้ข้างนี้ไง
ข้างไหนก่อน จ้ะไป
อ่ะไปปึ๊บ
ปึ๊บ
ยี่สิบทีไป
หนึ่ง สอง
สนใจกางเกงอย่าลืมพิมพ์กางเกงมานะจ๊ะ
สาม สี่ ห้า
ไป
หก
เจ็ดแล้ว
เจ็ด แปด
อยากเพิ่มน้ำหนักมีโปรแกรมเพิ่มน้ำหนักค่ะ
เก้า สิบ
ทักมาได้เลยเดี๋ยวโค้ชทักไปนะ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
เดี๋ยวเรามีการประเมินสุขภาพให้ก่อนอยู่แล้วค่ะ
สิบสี่ สิบห้า สิบหก
อ่ะ
สิบเจ็ด
สิบแปด
สิบแปด
สิบเก้า
สิบเก้า
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เมื่อกี้ลืมบอกว่าเช็คกระปุกหนึ่งอะสามารถทำได้ทั้งโปรแกรมลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มน้ำหนักนะคะ
ใช่
อันนี้เป็นการวางโปรแกรมจากโค้ชเนาะต้องให้โค้ชดูแลนะคะ ไม่ใช่ไปซื้อกินเองไม่ได้ผลนะ
ใช่ ใช่เพราะว่ามันลดก็ได้หุ่นลดก็ได้เพิ่มก็ได้หุ่นอะไอตัวเนี้ยนะ
อ่ะท่าที่สอง
ต่อไป กางขาข้างขวาก่อนไปหนึ่งเตะขาตึงสอง
สาม
สาม
ลดต้นขาด้านใน
สี่ ห้า หก
ฮึบ
เจ็ด
ไป
แปด เก้า สิบ
กลางกลางมากเลยนะ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่แก้กลิ่นอับชื้น สิบหก
มันจะอับกว่าเดิมไหม
สิบเจ็ด จักรแลก็อาขาก็อา
ยี่สิบโอเค ต่อไปนะคะเป็นท่า
อ้าว อ้าวบนอ้าล่าง
โอ้โห
อ้าบนอ้าล่าง
ท่านี้นี่แบบสมาธิสุดๆอ่ะ
อ่าย่อลงมือก็ลงย่อลงมือก็ลงไปเตรียมตัว
อ่ะ อ่ะ set up ก่อน
set up ก่อน
ไป
ฮึบ
หนึ
หนึ่ง
่ง
สอง
เก๋นะพยายามจะเอาแขนชิดลำหูอย่างที่พี่ซินบอก
สาม สี่ ห้า
ลำหู
หก เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า สิบ
สิบ สิบเอ็ด
ฮึบ
สิบสอง สิบสาม
ไปเรื่อยๆแล้ว
สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
ฮู้
สิบเก้า
ยี่สิบโอ้
ยี่สิบ
เมื่อยแขนมาก
ต่อไป
ต่อไปนะคะ
kick back
อ่ะ
เตรียมตัวขาข้างนี้ก่อนนะ
ค่ะ
เตรียมตัวย่อเตะหนึ่ง สอง
สอง
ขาตึงขาตึงแขนตึง
ตึง ฮึบ
สี่ ห้า หก
ฮึบ
เจ็ด แปด
อันนี้คือได้ส่วนไหน
เก้า แขนก็ท้องท้องแขนห้อยไง
แขน ใครแขนห้อยนะคะทำท่านี้ได้เลย
เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
สิบห้า
สิบหก
สิบหก
สิบเจ็ด
เสี่ยวพี่ซินเตะมากเลย
สิบแปด ตายแน่ <laughs> ยี่สิบ
ยี่สิบ นางแบบเตะแบบรุนแรงอ่ะ
ท่านี้นะคะบอกแล้วตูดหายห้อยแขนแล้วก็ท้องแขนหายห้อยนะท่าเมื่อกี้
ฮู้ ฮู้
แก้แก้ท้องแขนห้อย
ฮู้
แล้วแก้ตูดห้อย
อ่ะ ต่อไปท่าที่ห้านะคะสควอตนะคะธรรมดาปกติ
ใช่แต่กระเด้าด้วย
อ่ะ
สควิตตูดด้วย
อย่าพูดคำว่ากระเด้าด้วยมา
อ่ะสควิตตูด
เขินแทน
สควิตตูดด้วย
เออสควีตตูดอะไรอย่างนี้อ่ะไป ฮึบหนึ่ง
สอง สามฉันว่าหันหน้าหันหลังน่าเกลียดพอกันน่าเกลียดพอกันเก๋
เออ
เออ แล้วแล้วว่าจะเอาไฟหน้าเข้าหรือไฟหลังเข้านะคะ
ดิฉันอายแทนจ้ะ
อ่ะ
อ่ ไป สิบเอ็ด สิบสอง
สิบสาม
สิบสาม
สิบสี่
สิบสี่เออด้านข้างดีกว่า
สิบห้า
หันด้านหน้าแล้วดูเขินเขิน
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
เดี๋ยวมันจะมีแบบประเภทคน
สิบเก้า
คนที่แบบไม่ยอมโฟกัสแบบเรื่องออกกำลังกายอะมาโฟกัสอย่างอื่นอะไรเงี้ย
ยี่สิบ ใช่
ชอบมาเขียนคอมเมนต์อะไรเงี้ย ไม่รู้เขียนชมหรือเขียนอะไร
เออ
เออ อาเชิญค่ะ skater
skater
จ้ะ
อ่าโอเค
โอ
เดี๋ยว้นะเดี๋ยวนะ
โห
ไม่ไม่ได้นะไลฟ์อยู่เดี๋ยวโทรกลับนะไลฟ์อยู่ จ้าเดี๋ยวโทรกลับ
คุณแม่ละมูลคะขอเวลาแป๊บเดียวค่ะ
อ่ะ ใช่พอดีว่าถ้าไม่รับสายเขาจะโทรแบบไม่หยุดค่ะ
เอาเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ต่อไป skater นะคะเดี๋ยวเราจะ
อ่ะมา
พุ่งสลับเกตตั้งตั้งท่าไหนเจ๊จะไปทางนี้
อ่ะ
นะคะเจ๊ไปทางนี้นะเจ๊ตั้งท่านี้นะ
ค่ะ อ่ะ
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า
ไปเรื่อยๆเลย
หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ยังไม่หยุด
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบแปด
สิบเก้ายี่สิบ
สิบ นางจะแบบว่า
ใช่จะไม่หยุด
นางจะแบบว่าเมื่อกี้พูดอะไรอ้วยังไม่ทันได้ฟังเลย อ้วยังไม่ได้ทันได้ฟังเลยหรือพูดเร็วมากอะไรอย่างงี้อ่ะเหนื่อยไหมเนี่ยถามจริงเหอะ หืม
เช็คเช็คผู้อยู่รอดดิ อยู่รอดกันกี่คน
อยู่ไหม อุ๊ยอยู่ อุ๊ยตกใจอยู่ พี่พี่ตาบอกว่าเพจเก๋มันไม่มีแจ้งเตือนอ่ะทำไมพี่มาร์คเก๋ไม่ได้จ่ายเงินเดือนพี่มาร์คหรอ
ใช่จ่ายเนี่ยพวกเราจ่ายเขาบอกขาสั่นเก๋
ขาสั่นเลยเก๋ก็สั่น
ขาสั่นเลยอ่ะ
เก๋ก็สั่นนะจ๊ะ
โอ้
อ่ะ
อะ
อีกเซตเดียวค่ะทุกคน
แปลว่ามันได้ผลมากแปลว่ามันได้ผลสุดๆไปเลย
อีกเซตเดียวค่ะอดทนนิดนึง
อ่ะ ก็ เช็คเช็คผู้อยู่รอดหน่อยเพราะว่ามีขาสั่นด้วยใครยังอยู่รอดอยู่พิมพ์เลขสามมา
อ่าพิมพ์เลขสามมาหน่อย
พิมพ์เลขสามมาถ้าไปกันหมดแล้วโค้ชก็หมอบด้วย
พิมพ์เลขสามเพราะจะได้รู้ว่าคือเซตสาม
ใช่พิมพ์เลขสามมา อยู่กันหรือเปล่าขาสั่นกันเนี่ยอยู่กันหรือเปล่า
โอ้
นะคะเอาสามมาเอาตายแล้ววันนี้นะคะไม่มีใครอยู่รอดถึงเซตสามเหรอจ๊ะขอบคุณน้องคุณปาอินนะคะ
ใจ จริงเหรอ
ชื่ออะไร คุณปาอินนะคะ
ไม่มีใครอยู่เหรออยู่ดิ
ใช่แล้ว
นี่ยังมีคนกดไลค์อยู่เลยพี่ตาอยู่
อยู่เดี๋ยว
พี่ตาบอกอยู่แต่ดูเฉยๆอะไรอย่างนี้เปล่า
ดูดูเฉยๆเปล่า
เอออยู่แต่ดูเฉยๆไม่เป็นไรหรอก
เออ เออมา
ให้เขาได้อยู่กับเราเราก็โอเคแล้ว
โอเคแล้วไปไป
เออ อ่ะเซตหนึ่ง
อ่ะอันนี้ เซตหนึ่งนะคะ
เอ้ยไม่ใช่เซตหนึ่งท่าที่หนึ่งเซตสาม
ท่าที่หนึ่ง เจ๊ขวาเอาไปฮึบ
อ่ะ
หนึ่ง สอง
ไป
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
พี่ตากดติดตามไว้หรือยัง
แปด เก้า
ทำไมม ไม่แจ้งเตือน
สิบ สิบเอ็ด
ที่ไม่แจ้งเตือนนี่อาจจะเป็นจากว่าเราไม่ได้กดติดตามไหม
สิบสอง สิบสามเกี่ยวสิบสี่
อ่าต้องกดติดตามนะคะ
สิบห้ากดติดตามเพจสิบหก
ถ้าไม่กดติดตามมันจะไม่แจ้งจริงๆค่ะ
สิบเจ็ด สิบแปด
คุณวันธนาอยู่เซตสามโอเค
สิบเก้า ยี่สิบ
โอเค
ดีใจกับผู้อยู่รอดนะคะ
อ่ะต่อไปนะคะท่าที่สองง่าย แต่ว่าต้องเตะให้ตึงนะคะขาเตรียมตัวกางแขนกางขาไป
ไปหนึ่ง สอง
สาม
สาม สี่
สี่
ห้า หก
หก
เจ็ด แปด
แปด คุณกรวรรณก็อยู่
เก้า สิบ
เยี่ยมเลย
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่
สิบห้า
สิบห้าสายแข็งไปไหนหมดเพจนี้
หก สิบเจ็ด
เจ็ด
สิบแปด
สิบแปดสายแข็งหายหมดเลย
เก้ายี่สิบโอเค
ยี่สิบ
สายแข็งหาย
สายแข็งหายไปไหน
อ่ะ
อ่ะ
ต่อไปไตรเซป
ต่อไป ไตเซปนะคะเอาด้านข้างหรือด้านหน้า
ได้หมด
ได้หมดอ่ะเจ๊ด้านตรงแล้วกันเก๋จะข้างตรงก็ได้แล้วแต่เตรียมตัวฮึบหนึ่ง
อ่ะ ชู สอง
สอง
สาม
สามพุ่งก้นไปด้านหลังใครมาไม่ทันดูเซตหนึ่งนะคะ
สี่ ห้า
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า
สิบ
สิบ สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ
สุดๆท่านี้สุดๆเลยอ่ะมันจะดึงเกงเก่งขึ้นมาถึงเอวเลย
ห้า
<laughs> อ่ะต่อไปนะคะ ท่าที่สี่ kick back นะคะ
Kick back
อ่ะ ไป
หนึ่ง สอง
สอง
สามเออมันไม่ได้
สาม สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
แขนตึง
เจ็ด
ขาตึง
แปด เก้า
สิบอีกสิบที
สิบ สิบเอ็ด
โอ้
สิบสอง
ฮึบ
สิบสาม สิบสี่
หัวใจเปี่ยมล้นมากวันนี้
สิบห้า สิบหก
มีพี่ตาคนเดียวที่เก๋ก็อุ่นใจละ
สิบเจ็ด สิบแปด
สิบเก้า
สิบเก้า
ยี่สิบโอเค
ยี่สิบ
อ่ะ
เตรียมตัว
อู้
ท่าสุดท้ายนะคะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเจ๊เจ๊ไปทางนี้
ไม่ใช่ squat ก่อนสิ
ไม่ใช่ อ๋อโอเค เจ๊ท่าที่ห้า
เจ๊นี่ รีบเหรอชิง
แหมจ้องจะทำ skater แต่ไม่ใช่ของตัวเอง
squat แล้วก็ squeeze นี่
อ่าสพีตูด
อ่ะเตรียมตัว
เตรียมตัว ฮึบหนึ่ง สอง สาม
สี
สี่่ ห้า หก
ยิ่งย่อลึกนะคะเราจะได้เรื่องของก้น
สิบเจ็ด แปด
เนาะก้นเด้ง
เก้า สิบ
สิบ
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
สิบ
สิบแปด สิบเก้า
ยี่สิบ
สิบ
โอ้ย
โอ้
เหนื่อยจุงเบยอีกท่าเดียว
ให้พักสิบวิ เตรียมตัว
สูดหายใจ
แกจะไปฝั่งไหน
ฝั่งนี้ก่อน
อ่ะแล้วเจ๊ไปฝั่งนี้นะ
พี่ไปฝั่งนู้นอ่ะ
อ่ะ
โอเคไป
หนึ่ง สอง
เริ่มเริ่มจะเข้ารูปเข้าร่างแล้ว
สาม สี่
เซตสามเนี่ย
ห้า หก เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบโดดด้วยความระมัดระวังกลัวลื่น
สิบอีกสิบที เออ
สิบสองสิบสาม
สาม สิบสี่
สิบสี่ สิบห้าสิบหก
สิบ สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบเย่
โอ้
เย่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 
อ่ะ
เล่นจบสักที
นักมวยจบแล้วต้องกิน